นะครับผมก่อนอื่นก็ขอกราบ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 ใครว่า สวัสดีด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นแบบที่มีชื่อว่าโครงการอะไรสักอย่างนะ เข้าไปเลยครับ มา มาละ โย่ มาเล่นกันเลยนะครับ มีสองแบบให้เลือกนะ ผมจะเลือกแบบ 12 ผมว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ ถ้าติด ช่างเถอะ เก็บประมาณนี้พอ เริ่มแล้ว เอาวัด อีกรอบ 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 โอเค เอาดีๆ ดีกว่า ฮะ เพลงแรกนะ กวาด เอ้ย อันแรกนะ พบกวาดวิชา ฮะ มา ความเสี่ยง มาละ เริ่มแล้ว เอ้า หนึ่งเพลงผมจะเล่นสองรอบนะครับผม กดค้าง ค้างโน้ต ค้างนะ มา กลาง ล่าง หมดเกลี้ยง เอา กดก่อน วัด เล่นแบบนี้นี่เอง โอเค รอบที่สอง อ่ะ ไปอยู่บรรยากาศข้างนอกก่อน เล่นรอบที่สองนะ นี่ก็มี ร้านแฮมเบอร์เกอร์ ก็ หลายอย่างเลยก็คนกระโดด นี่บ้าน ตึกเข้าไม่ได้ เราจะมาเล่นตรงนี้กันนะ เนี่ย ประมาณนี้ก็ได้ มา อีกรอบนะกวาดวิชา มาเตรียมพร้อม ปุ้ม ได้แล้วได้แล้วเย้ กดค้างนะกดค้างกดค้าง 90% เพลงแรกที่ได้ 90% เป้โอเคต่อไป อะไรอ่ะศูนย์นางสาวอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ นี่แพ็คโปรดผมอะ ด่านโปรด ด่านโปรดด่านโปรด บูม มา ตั้งใจเล่นนะ เออ ช้าแล้วช้าแล้ว เอา เริ่มเร็วละ เร็วแล้วเริ่มช้า เริ่มช้าแล้ว เออ ยังไม่ถึงกลางกลางด้วยครับ กลาง เกม ถ้าอยากรู้นะดูหลอดขาวๆตรงนั้นนะครับ อ้าว ไป เกินครึ่งแล้ว อ้าว มาก็ทีม พลาด เพลงนี้สติก็แค่82กว่าเปอร์เซ็นต์เอง อีกรอบ ทิป มาแล้ว หรือปุ้ม เอ้า พลาดอีกแล้ว ตรงนั้นไม่ใช่หลอดกลางเกมเหรอ หลอดอะไรวะ หลอดขาวๆอะ หนึ่ง ไป สาม สอง หนึ่ง ไป สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่ง เอ้ย สาม สอง หนึ่ง ไป ไป เออพุ่งมาเลยเหรอ ชัด มา จบ <coughs> อ่ะ รอบแรกยังได้เยอะกว่านี้เลย รอบแรกได้81เพลงต่อไป นี่เล่นได้ไหม โอ้เล่นได้ ต่อไปนี้ก็เพลงละครั้งนะ หนึ่งเพลงหนึ่งครั้ง เออ ยากจังเลยแฮะ อ้าว กดรัวๆอ่ะ โอ้โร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  จับจังหวะได้แล้ว โรโร หมด พลาด เยอะ เยอะเนาะ 59 เลย โอเคนะ 12 นาทีแล้ว เพลงต่อไป นี่เพลงสุดท้ายแล้วละกัน เริ่มมาแล้ว เตรียม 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 เตะ โต้ม ใหญ่จะออกแล้ว แล้วก็เข้ามาทำไปทำไมอ่ะ อย่า คิดว่าไม่รู้เหรอ อ้าว พลาด เออ สองกันไปหนึ่งอ่ะ เออ เอา มีแต่ชาร์จอ่ะ เอา